มาเด้อ กินข้าว อืม ว่าได้กินข้าวนี่แหละพักคดีแตงโมก่อน คำเอาคำเขาอยู่นี่ ของก็บ่ได้ขาย พากันตะหมกมุ่นกับคดีแตงโม กินข้าวในเด้อ หมกหมูใส่ปี พักเบรก เฮ็ดหยังพาว่ากัน เนาะ กินข้าวก่อน เครื่องในไก่ แบบบ้านๆแหละผู้ใดบ่เคยกิน แซ่บๆหมกหมี หมกหมีหมกหมูใส่ปี กินข้าวแล้ว ตามต่อเรา บ่ต้องหยุดเหยียบเข้มข้น เต็มหน้าฟีดเลย ฝากอุดหนุนสินค้าด้วยจ้า ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมาก อืม มันจะมีอยากกินร้านอยู่อ่ะ เครื่องในไก่ กระแสแรงบักคักเลย โอ้ เยอะแยะ แซ่บ ขึ้นเสียงเลย บ่ได้เฮ็ดเวียกแล้ว เฮ็ดของอีก กล่องเดียวสองกล่อง ฝากอุดหนุนกัน หลายๆนะคะ ใกล้มื้อเลขออกแล้ว แนวทางผู้ใดอยากเข้าคอมเมนต์มาเด้อสิดึงเข้ากลุ่ม อืม